มาย่างเบิ่งไฟยามคืนพี่น้อง
Ja, na, du, wollen wir wirklich so machen, dass ich dich anschreibe, wenn du das
ยามคืนไฟสวยๆ จ้า ปีใดปีใดก็งามงาม มาเดินคนเดียวนะคะ มันอยู่แถวบ้าน ก็เลยย่างมาได้ เดินแป๊บเดียว ย่างแป๊บเดียว 5-6 นาทีก็ฮอด แต่ละปีก็งามงาม แต่ละมื้อแต่ละเดย์สวยๆ จ้า